สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับมิสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มิสโมสิได้มาต่อการ์ด ต่อการ์ด de séjour เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องรอค่ะ รออยู่ข้างนอกเนาะค่ะ บ่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ เพราะว่ามิสโมมาก่อนเวลาประมาณ 25 นาทีนะจ๊ะ มิสโมจะต้องรออยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ préfecture ค่ะ เป็นสถานที่ต่อการ์ดของคนต่างด้าวค่ะ มิสโมก็เปรียบเสมือนคนต่างด้าวคนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ รอต่อไปค่ะท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะเนาะ พุ้นจะเป็นทะเลค่ะ ติดกับทะเล อำเภออยู่ติดกับทะเลเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็มาคนเดียวมื้อนี้ เพราะว่าบ่ให้ลูก แล้วก็บ่ให้สามีมานำ เพราะว่าบ่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เนาะค่ะ มิสโมก็เลยจำเป็นต้องมาผู้เดียว แล้วก็อากาศหนาวค่ะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศอยู่ที่ 1 องศาค่ะ สิเย็นเยือกเลยค่ะ แบบหนาวแห้งๆ เนาะค่ะ หนาวฤดูใบไม้ผลิพร้อมค่ะ อันนั้นก็เป็นสองพ่อลูกที่เข้าไปข้างในบ่ได้เนาะจ้า เล่นกันอยู่ข้างนอก แม่เพิ่นก็ไปข้างใน มิสโมก็มาก่อนเวลา ก็เผื่อเวลาไปนิดนึงเนาะค่ะ มิสโมบ่อยากที่แบบว่าสิมาตรงเวลาเป๊ะๆ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน หมวกของมิสโมมันใหญ่เนาะค่ะ หมวกเสื้อของมิสโมใหญ่ โอเคค่ะ มิสโมก็สิต้องรอต่อไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อต่อการ์ดของมิสโมค่ะ มิสโมก็ดีใจที่ว่าทางอำเภอฝรั่งเศสตอบรับการ์ดมิสโมเนาะค่ะเนาะ มิสโมสามารถต่อการ์ดโดยเอกสารมิสโมได้ยื่นไปก่อนหน้านี้แล้ว มื้อนี้มิสโมมารับการ์ดแล้วก็จ่ายเงินค่ะ มิสโมจ่ายไป 225 ยูโรเนาะค่ะ ในต่อการ์ดครั้งนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามิสโมสิได้กี่ปีเนาะค่ะ สิได้ 2 ปีหรือได้ 10 ปี แต่มิสโมยื่นเอกสารไป 10 ปีเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ หนาวหนาวค่ะ เดี๋ยวมิสโมขออนุญาตไปยืนรอต่อเนาะจ้าเนาะ
Prochain arrêt, Maupassant. Arrêt Maupassant.